อย่าไปสนคำคนนินทากว่าจะโตมาเรา
ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิตามินซีและอ e, ีผิวดูสวยด้วยวิพาดา
อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยจ้าต้องบอกว่ามีหลายอย่างเลยนะจ๊ะอาหารก็แซ่บแซ่บกว่าอาหารเนี่ยแม่ค้านะจ๊ะ เอ้ยเข้ามาจ้ะผู้ชายเข้ามาจะพิจารณาเป็นพิเศษ อาจจะมีแถมแล้วก็ให้ฟรีได้นะจ๊ะ
นี่
สวัสดีค่ะ
อย่าพูดตะเบงมากเดี๋ยวลูกมันแปลด
เดี๋ยวไหลเดี๋ยวไหล
ก็ดีสิคุณแม่ได้เป็นข่าวป่านนี้ยังไม่ไปคลอดอยู่เนี่ย
คือณตอนนี้ถ้าออกอากาศแล้วเนี่ยตอนนี้ลูกหนูไปโรงเรียนแล้วพี่
ยังไม่เร็วขนาดนั้นคลอดไปแล้ว
คลอดไปแล้วตั้งแต่วันที่25
แวะมาหาตังไปคลอดคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ค่าขนมลูก
เรามาหวัดดีคุณผู้ชมก่อน
มาหากินด้วยกันคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ นี่คือรายการผู้หญิงทำมาหากิน
นี่จะทำมาหากินจนกระทั่งคลอดเลยเหรอ
ก็เรียกได้ว่าเก็บค่าขนมให้ลูกดีกว่า เราเอาอะไรที่เรามีอยู่แล้วมาต่อยอด เรียกว่าอย่างนั้น
ขยันจริง ๆ นี่คือเรียกว่าผู้หญิงทำมาหากินตัวจริงเลย
แล้วประวัติคุณผู้ชมขาต้องบอกเลยว่าอีกไม่กี่วันจะคลอด แล้วถ้าย้อนกลับไปเนี่ยทุกคนรู้หมดเลย ยกเว้นหนูแบบไม่รู้ว่าชมพู่เป็นผู้หญิงแกร่ง แล้วก็เด็ดในเรื่องของทำมาหากินมาก
ตั้งแต่เด็กๆ
แล้ววันนั้นทุกครั้งที่มารายการเรานะ มากับลูกค้าก็ไม่บอกอยู่ๆไปแอบโทรหาลูกน้องเรา บอกว่าขออนุญาตเอาอาหารมาออกได้ไหมทำไมต้องขอ
เห็นว่าเป็นพี่ๆที่น่ารักสองคือคนดูรายการนี้เยอะมาก เห็นว่าเรตติ้งดีถ้าเรามาออกโอ้เราคงจะได้เป็นกอบเป็นกำ ช่วยกันขาย
มาถูกทาง
ก็เลยนำมาซะเยอะแยะมากมายแล้วอะไรบ้างอะ
หลายเมนูเลยเดี๋ยวพี่ถามนิดนึงทำไมถึงตั้งชื่อว่าครัวคุณนายวิจิตร
คุณนายวิจิตรนี่จริง ๆ ก็คือแม่ของคุณเป็ดเชิญยิ้มนั่นเองค่ะเขามีศักดิ์เป็นยายของสามีหนู แล้วพวกอาหารพวกเครื่องแกงอย่างเงี้ยคุณยายเขาเป็นคนคัดให้ แล้วก็ส่งตรงมาจากเมืองตรัง
จ้ะ
คุณบอยเนี่ยแฟนหนูเขาก็เลยเอาชื่อคุณยายเนี่ยมาตั้งเป็นชื่อร้านก็เลยเป็นครัวแกงใต้คุณนายวิจิตรหนูมีหน้าร้านแต่ว่าเราก็คิดว่าเอ้ยอะไรที่มันสะดวกสบายปัจจุบันนี้ก็คือพวกขายออนไลน์หรือว่าอะไรที่คนโทรสั่งมา pre-order ได้เพื่อเป็นการต่อยอดหนูก็จะมีน้ำพริกค่ะอันแรก
อะไรลูกปลาทู
น้ำพริกกุ้งแห้งนรกของเราจะเป็นแบบว่ากุ้งเยอะมากไม่มีอย่างอื่นผสมเลยใช่
ปลาทูแมวปลาทูแมว
และอันที่สองที่เป็นไข่
อันที่สองเรียกน้ำพริกขี้กาโบราณใช่เป็นสูตรของทางร้าน ไม่ใส่สารกันบูดเลยสักอย่างเดียว
จัดจ้านเป็นไงขี้กาเป็นไง
คนจะติด 2 ตัวนี้มากเพราะว่าเป็นน้ำพริกที่เอาไปกินกับอะไรก็อร่อยคลุกข้าวกินกับไข่ต้มกินกับหมูทอดกินกับเครื่องเคียงต่างๆ
คุณแม่น้ำพริกขี้กาหากินยากนะ
ใช่
จริง
แล้วทำเป็นสดๆอย่างนี้แล้วหนูก็ใส่กระปุกขายน้ำพริกขี้กาเนี่ยจะเป็นน้ำพริกที่หนูให้ลูกค้า pre-order ได้อย่างเดียวเพราะว่าหนูไม่สามารถส่งต่างจังหวัดได้
เพราะว่ามันเก็บไว้นานไม่ได้
ไม่ใส่สารกันบูด
ไม่ใส่สารกันบูดก็เลยจะเป็นแบบในบริเวณกรุงเทพอร่อยไหม
อร่อยมาก
เผ็ดมากไหม
ๆไอ้บ้านเราอะนครสวรรค์นั่นนะพี่กาน่ะโอ้
รสชาติของนางอร่อย
นี่นะถ้าหยอดน้ำปลาร้าสุนารีไปหน่อยแล้วนั่น
โอ้ ทำเป็นสูตรใหม่
น้ำพริกปลาร้าก็น้ำพริกปลาร้าอันนี้เขาน้ำพริกอีกาคนละอย่าง
ต่อมาลูกต่อมา
มีกุ้งแห้งนรกน้ำพริกขี้กา แล้วตัวนี้เป็นปลากระตักค่ะ ด้วยความที่เป็นคนบางแสนคนชลบุรีอยู่ใกล้ทะเล เราก็จะไปได้วัตถุดิบที่เป็นอาหารทะเลสดๆ อันนี้ก็เอามาทอดกรอบแล้วก็มาทำเป็นสามรสที่ร้านหนูทำสดๆใหม่ๆจริงๆ เวลาลูกค้าสั่งถ้าหมดรอบนี้หนูก็จะบอกเขาเลยว่าก็คือหมด ใช่เพราะเราทำเป็นทีโลโลอย่างเงี้ยค่ะใช่ อันนี้กับตัวนี้จะคล้ายๆกันปลาหมึกน้อยทำเป็นสามรสเหมือนกัน อันนี้ก็จะทอดแล้วก็คลุกสามรสใหม่ๆ อันนี้ตัวนี้ก็ขายดีเพราะว่า
ปลาหมึกน้อยคือปลาหมึกตัวเล็กใช่ไหม
ปลาหมึกตัวเล็ก แล้วหนูจะมีทั้งตัวทั้งหนวด มีทั้งตัวทั้งหนวด
ไม่ห่วงกินนะคนเนี้ยอีกอันนึงคือหมูกระจก
หมูกระจกกับ
แล้วดูลีนมาอันนั้นอะไรนะ
หนังไก่ทอด
แม่อย่าไปใกล้มัน
ทำไมอ่ะ
มันเป็นหมูกระจก
มันบาด
มันกะจกเหรอแม่
พี่ตั๊กขาพี่ตั๊กลองดูหนังไก่ แล้วเขารู้กันสองคน
ด้วยความที่เป็นคนชอบกินของทอด แต่เราจะทำรู้สึกว่าทอดยังไงให้มันไม่มันหรือว่าไม่เลี่ยน หนูก็เลยจะมีวิธีการเลือกตั้งแต่เลือกวัตถุดิบอะค่ะ หนังไก่จะไม่ให้ติดเนื้อเลยแต่แห้งมาก
เวลาเคี้ยวว่าเสียงมันดังกรวบเลยนะหนู
จะเป็นหนังไก่ที่แห้งมาก
พี่ตั๊กกินแล้วจะไม่หยุดเลย
ขอบคุณค่ะ
รวมไปถึงหมูกระจกก็จะเป็นหมูกระจกที่เลือกมาแล้วตั้งแต่ก่อนเอามาทอดค่ะ ด้วยชั้นด้วยส่วนของเขา
หนูมีสูตรของหนูเพื่อไม่ให้มันค้างอยู่ใช่ไหม
ใช่จะมีการดึงน้ำมันให้ออกมากที่สุดเวลากินจะได้ไม่เลี่ยน ทีนี้หมูกระจกปกติเวลาเรากินเราจะรู้สึกว่ามันแข็งใช่ป่ะมันจะแข็งอย่างเดียวแต่ของหนูความนุ่มกับแข็งผสมกัน
ต้องชิมดิ
ใช่ มันจะมีชั้นของมัน
นางอยากกินเอง
อยากกินไปด้วย เนี่ยมันจะมีความนุ่มความมันจะไม่แข็งเป๊กมันจะกินสบาย
เห็นบอกเรามีหมูกระจกเช็คคืออะไรอ่ะ
ใช่
ยังไง
สองตัวนี้ที่เป็นของทอดเนี่ยค่ะหนูรู้สึกว่ากินแบบ original แบบเนี้ยมันก็อร่อยแล้วใช่ปะแต่บางคนอยากชอบให้มีรสชาติ หนูก็เลยมีรสชาติให้เลือกสามรสมีลาบ มีต้มยำแล้วก็มีชีส
อ๋อใส่ผง
เป็นผงเหรอลูกเหรอเป็นผงปรุง
มันแบบเปิดฝา
หมายถึงว่าใครอยากได้รสชาติอะไร
เช็คเองใช่
เทลงไป
ถึงเวลาก็เปิดปุ๊บอ่ะแม่อยากกินรสอะไร
อ่ะสมมติรสลาบไหม
จ้ะ
คือบางคนก็เอาไปแบบว่าชีสผสมลาบชีสผสมต้มยำผสมอะไรก็ได้
adapt เนอะ
แล้วก็ไปเช็คและอันเนี้ยพกไปต่างจังหวัดก็ได้พกไปต่างประเทศก็ได้
หรือว่าหนังไก่ก็ได้ใช่ไหมพูดเนาะ
ได้เหมือนกันค่ะ
แม่เก่งอ่ะปู
อันเนี้ยอร่อยแล้วมันกลายเป็นของกินเล่นที่พกไปไหนก็ได้เพลินขึ้นไหมพอเนาะมันมีรสชาติแล้วมันเพลินขึ้น
ใช่
กระปุกละ89 บาท
ที่สั่งที่ไหน
สั่งได้ที่ถ้าเข้าไปนะคะก็คือพิมพ์คำว่าครัวแกงใต้คุณนายวิจิตรเลยอันเนี้ยใน Facebook ก็เข้าไปก็จะมี inbox เข้าไปได้ แล้วก็จะมีรายละเอียดในนั้น หรือว่าเข้าไปใน IG ก็ได้ใน Line ก็ได้ค่ะ ถ้ามี Line นะคะก็คือ Line lucky_hk 888 lucky_hk 888 มี at นำหน้าหรือไม่มีก็ได้ หรือว่าโทรไปก็ได้ค่ะที่
หลายช่องทางเลย
ใช่
หลายช่องทางเลย
แต่วันนี้ที่ตั้งเตานี่จะเผยสูตรอะไรคะ
มันจะมีอีกหนึ่งเมนูที่ร้านหนูซึ่งจะบอกว่าเป็นเจ้าแรกอะที่ทำ
คืออะไรอ่ะ
คั่วกลิ้งไตปลาแห้ง
ไม่เคยเห็น
สดๆเนี่ยเหรอลูก
เป็นปลากระตักเอามาบวกกับคั่วกลิ้งแห้งคลุกกันแล้วเวลาไปคลุกกับข้าวนะ
จะสอนใครล่ะ
หนูจะสอนใครได้หนูทำไม่เป็น
อ้าว
ช่วงเดินสาย ร่วมทำมาหากินโดย ครีมกันแดดโจลิน่าพลัส
วันนี้จะเอาใจป๋าเป็นพิเศษเลยคุณผู้ชมค่ะ เรามาที่ตลาดท่าเรือเมืองกาญจนบุรีนะคะ เป็น art บนกำแพงเขาเรียกว่า street art เมื่อก่อนเนี้ย art แบบเนี้ยอาจจะไม่ได้เป็นที่นิยม เวลาเราจะทาหรือจะแต้มอะไรในกำแพงก็เป็นเรื่องใหญ่นิดนึง แต่เดี๋ยวนี้คนเข้าใจมากขึ้น เปลี่ยนยุค เปลี่ยนสมัย เปลี่ยนไลฟ์สไตล์ อันนี้คืองานศิลปะที่น่าชื่นชมอีก
ถ่ายกับ street art
ค่ะ
ตรงกลางแดด
เพราะว่าเรามีครีมกันแดดโจลีน่าพลัสใช้ได้กับทุกๆสีผิว
ฝั่งผู้ชายพูดบ้างนะ
ฟังค่ะ
เมื่อก่อนเราไม่ชอบทาเพราะว่าหน้าเราจะขาว หน้าจะเหมือนเมียแบบนี้แบบหน้า
มันวอก
ผู้หญิงครีมโจลีน่าพลัสมันซึมเร็ว
ไม่มีคราบ ไม่มีรอยขาวไม่เยิ้ม เป็นสารสกัดที่นำเข้าจากประเทศออสเตรเลีย
ผมชอบเพราะว่ามี SPF 50 บวก PA บวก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 
บางเบาทาทับเครื่องสำอางคุณได้เลย คุมมันกันเหงื่อค่ะ ถ้าอยากได้ข้อมูลละป๋า
Search ใน Google หรือ Facebook ครีมกันแดดโจลีน่าพลัส
ถ้าคุณผู้ชมอยากได้ตอนนี้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา add ไลน์โจลิน่าพลัสเดี๋ยวนี้ด่วนๆเลย ราคา 1 หลอด 1,290 บาท แต่วันนี้คุณซื้อเพียง 999 บาท แค่นั้นยังไม่พอค่ะ รับไปอีก 1 หลอดค่ะ เป็น 2 หลอดในราคา 999 บาทเท่านั้นเอง ถ้าคุณไม่ซื้อตอนนี้ไม่รู้จะไปซื้อตอนไหนแล้ว ว่าแล้วเราถ่ายรูปกันเลยดีกว่าไหมป๋า
หนูมีแม่ครัวที่เขาเป็นมือดีจากทางใต้
มา
มา
มาเลย
มาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
น้องอุ้ยค่ะ
น้องอุ้ย น้องอุ้ยเชิญเลยค่ะ น้องอุ้ยเชิญเลย
เป็นคนใต้นะดิใต้มาไม่กี่วันนี้นะ
แค่นี้ยังไม่ตาย
ถามก่อนนั่นน่ะอะไรอะนะ
น้ำตาลปี๊บเป็นน้ำตาลปี๊บมาใส่ น้ำมันมะพร้าว
อ๋อมีหน้าสีเขาดูแปลก
แล้วมีเครื่องแกงเหรอผู้เหรอ
อันนี้เครื่องแกงที่เราคัดมาจากใต้โดยตรงเลยค่ะ
โอ้ยเจ้าของไม่หวงสูตรแบบนี้ก็จัดไปสิคะคุณผู้ชม ส่วนผสมที่ต้องเตรียมเลยก็คือ ปลากระตักตากแห้ง ซึ่งเราต้องนำไปทอดก่อนนะคะ ขั้นตอนการทำไม่ยุ่งยากใด ๆ ตั้งกระทะให้ร้อนเทน้ำลงไป เพิ่มความร่อยแรงด้วยน้ำปลาน้ำตาลค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ เครื่องแกงคั่วกลิ้งโอ้ยเอาไปผัดให้แห้งเลยนะคะ จากนั้นใส่ปลากระตักที่ทอดแล้วลงไปคลุกแล้วก็ปรุงรสค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จ โอ้ยน่ากินมากๆเลย
ว้าว
อ่ะมาชิมมาชิม
เสร็จแล้ว
ขอชิมหน่อย
ไม่ได้ชิมเลยนะเราคลุกไม่ชิมเลยเหรอ
ค่ะคุณแม่
น่าจะเผ็ดน่าจะเผ็ด
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
อร่อยอร่อย
เฮ้ยแต่หอมมากคุณผู้ชมหอมมาก
ข้าวร้อนๆอร่อยมาก
อร่อยมากมันต้องออกหวานๆด้วยใช่ไหมลูกอ๋อ
ดีป่ะแม่
เมื่อกี้
จะได้ตัดกับเครื่องแกง
อร่อยมาก
อร่อยไหมเจ้าแรกด้วย
ร่อยแรงอ่ะ
ของแบบนี้ต้องกินร้อนๆจริง
อย่างนี้ต้องหั่น
มันมีความเข้มข้นของพริกแกง
ผสมน้ำตาล
แล้วเมื่อกี้น้องเขาใส่น้ำตาล
อร่อย
พอน้ำตาลเข้าไปกับเครื่องแกงนะมันเด็ดมากเลยอะ
ใช่เลยอะ
นี่ถ้าหั่นใบมะกรูดฝอยโรยนิดนึง
โอ้โห
เขาใส่ไปในนั้นแล้วพี่สุ
เอามะกรูดเหรอแป๊บนึงแป๊บนึงซื้อไปมะกรูด
เอาแค่นี้ก่อน
เฮ้ยคลุกข้าวอร่อย
อร่อยเลย
ดีไหม
ขอบคุณแม่ครัวก่อนไหมอ่ะขอบคุณค่ะลูกค้าขอบคุณค่ะเห็นบอกว่าหนูอ่ะเป็นโรคอันหนึ่งคือจากการทำงานหนัก อันแรกเลยที่เห็นในข่าวคือ
หมอนรองกระดูกฉีก
ตรงไหนอะพูดตรงไหน
ข้อสุดท้ายเลยค่ะ
อ้าวเราก็นึกว่าคอ
ผู้มันเกิดจากอะไรอ่ะ
นี่ข้อสุดท้าย
ตรงนี้นะ
มันเกิดจากอะไรส้นสูงไหม
เกิดจากส้นสูง
นี่ไง
เกิดจากไม่ดูแลตัวเองด้วยเวลาเราเล่นอะไรเงี้ยเราไม่ระวังอะพี่ตั๊กตลกกันมันต้องมีแบบ
ทุ่มเทเกินนะ
ตลกตกเวที
ทิ้งทั้งตัว
ตลกลื่นตลกทิ้งทั้งตัวใช่ไอกระดูกหนูมันก็เลยเปลี่ยนจากรูปตรงๆมันก็เลยคดคดเสร็จพอมันหนักๆปุ๊บมันก็ไปเบียดเส้นประสาทมีอยู่ช่วงหนึ่งก็ทำให้เดินไม่ได้
เฮ้ย
ถึงขนาดนั้นเลย
ใช่มีวันหนึ่งนั่งอยู่แล้วหนูปวดมันลงขานะคะแล้วปวดมากก็เลยไปหาหมอเสร็จปุ๊บช่วงนั้นเวลาเหมือนคนเป็นหมอนรองกระดูกทับอะค่ะเวลาเดินมันก็จะแบบเอ้ยมันจะเจ็บวิธีแก้หมอเขาก็ให้ผ่าตอนนั้นหนูกลัว
แล้วเอาแล้วยังไงอะหมอ
หนูก็เลยใช้กายภาพช่วยแล้วก็ใช้ดูแลตัวเองตั้งแต่ตอนนั้นคือส้นสูงเบาๆไม่เล่นทั้งตัวและดูแลตัวเองผ้าใบเยอะๆ
จัดกระดูกไหมลูก
จัดกระดูกบ้างจัดกระดูกฝังเข็มก็ใช้วิธีตัวช่วยหมดเลยแม่
ตอนนี้โอเคเลย
ตอนนี้โอเคเลยโอเค
เห็นว่าเอ๊ะปวดหลังเห็นอะไรเงี้ยตลอดเลย
มีอีกคนนึงต้องบอกว่าคนนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งถือว่าเป็นผู้หญิงทำมาหากินเหมือนกันวันนี้พอบอกว่าชมพู่มาขอมาไม่ได้ขอมาจะคุยอะไรนะอยากชิม
อยากชิมอยากชิม
ลิตาค่ะลิตา
สวัสดีค่ะ
หากินผู้หญิงทำมาหากิน
ศูนย์รวมผู้หญิงเก่งดุกดิกดุกดิกอยู่แถวนี้
น่ากินจังเลย
ไอ้ตัวนี้ตัวชิมเลยนี่อร่อยมาก
อร่อยอันนี้ร้อน
อันนี้ร้อน
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยลูกอร่อยจริง
เพิ่งทำเสร็จ
หนูยังทำอาหารชิมอยู่ป่ะลูก
หนูชิมอย่างเดียวหนูไม่ทำอะค่ะคุณแม่
หรอยัง
เดี๋ยวลูกมัน
เขาชิมทีละตัวอันนี้ชิมเอาอิ่มอ่ะ
คือชิมนิดเดียวอ่ะมันไม่ได้รสชาติ
อ๋อเหรอ
เราก็เลยคิดว่าเราชิมแบบนี้ดีกว่า
มันเผ็ดนะเผ็ดมันเผ็ดมันเผ็ดโอ้กลัวลูกจะเผ็ด
ไม่เผ็ดมาก
ไม่เผ็ดมาก
อ่ะงั้นเชิญ
ลอง
ไปเลยฮะ
โอ้ย
เฮ้ยแสดงว่าลิตากินเผ็ด
แต่นี่ก็ชิมอร่อยมาก
ลิตาเป็นคนกินเผ็ดได้
เป็นคนชิมอาหารน่าอร่อยที่สุด
อร่อยมากเลยค่ะ
ระวังหนูเผ็ดมาก
อันนี้รับตัวแทนจำหน่ายไหมคะ
เอาจริงๆนะเดี๋ยวนี้
นี่เห็นไหมเจอผู้หญิงทำมาหากินแล้วเห็นไหม
รับอยู่ค่ะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าอยากให้คนมีรายได้ต่อจากเราเหมือนกันวันนี้อ้อยตั้งขายหน้าร้านจะได้มีรายได้ต่อไป
นะเดี๋ยวนี้เราจะหาเงินแค่ช่องทางเดียวก็ไม่ได้แล้วนะ
ใช่
เดี๋ยวเพราะเป็นคนใช้เงินเก่งต้องหาหลายช่องทาง อย่างพวกเรามีอาชีพเสริมกันตลอดนี่เขาไม่ได้เสริมตัวเดียวนะคุณแม่เขาเสริมเยอะมากเขาทำทุกอย่างที่ได้เงิน
คุณผู้ชมหลังจากรายการเราจบนะนางก็ไปคุยแซบต่อ
ใช่
นางก็ไปคุยแซบ
วิ่งงานทำงานต่อก็หนูชอบเชื่อว่าคนเราต้องมีรายได้เข้ามาในตัวเองหลาย ๆ ทาง เพราะว่าบางทีทางหนึ่งมันมีปัญหาหรือว่าตันขึ้นมาเรายังมี support ทางอื่นจะได้ไม่ลำบากตอนแก่อะไรเงี้ยหนูก็คิดอย่างนี้ แล้วก็เลยมาทำเกี่ยวกับอาหารด้วยทำอีกหลาย ๆ อย่างด้วย ถ้าเกิดว่าสนใจก็เข้าไปอุดหนุนได้นะคะ
มีอะไรบ้างอาจารย์ฝากเลยอีกทีเลยผู้
เข้าไปที่เพจครัวคุณนายวิจิตร inbox เข้าไปได้ด้วยนะคะ หรือว่าทางไลน์ก็ได้ค่ะไลน์พิมพ์ว่า lucky_hk 888 นะคะ จะมี at นำหน้าหรือไม่มีก็ได้ lucky_hk 888 นะคะ ก็เข้าไปสั่งอาหารได้ในนั้นหนูก็จะมีเมนูส่งให้ หรือว่าตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นนี่ก็ได้ค่ะ
สั่งปีเสียก็ได้ด้วย
ปีเสีย
สั่งอะไรนะ
ปีเสียปีเสียคุณแม่
ใช่แล้วขายปีเสียด้วยขายหลายอย่าง
หลายอย่างมาก
หลายอย่างมาก
แน่นๆเลยเสื้อผ้ามือสองหยุดยัง
เสื้อผ้ามือสองก็ยังค่ะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์คุณแม่ก็ขายได้
วันนี้ต้องขอบคุณชมพู่มากนะจ๊ะลูกนะ
ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมค่ะอย่าเพิ่งไปไหนนะอย่าเพิ่งไปไหนลิตาอยู่นะ แล้วก็คุยแซบก็รออยู่ด้วยรออยู่ด้วย เพราะว่าลิตานี่ต้องคุยแล้วนะ คุยยาวเลยคุยในเรื่อง เดี๋ยวไปดูนะ เล่นเยอะๆทิ้งล่างแบบนี้เดี๋ยวจะเจ็บไหมพูดเห็นพี่ไฮายบอกว่าลิตาเป็นคนทำมาหากินมากหนูทำอะไรมาบ้างพิธีกรดีเจวีเจ
เล่นละคร
ร้องเพลง
ร้องเพลงละครเวที คือรับหมดเลยอะค่ะ
พลังเยอะมากเป็นผู้หญิงบ้าพลัง
เป็นผู้หญิงบ้าพลัง
ขยันดีกว่าขยัน แต่ว่าทุกคนทราบไหมเพราะเราเคยเห็นลิตามานานมากแล้ว คุณผู้ชมคะกว่าลิตาจะมาสวย
เดี๋ยวทำไมเข้าซีนเศร้าจังเลยอะคะ
แม่ดูเศร้าไปเหรอ
แม่ดูเศร้าไป
เอาแบบประมาณไหนดี
เอาแบบ
อ๋อนี่เหรอหนู
ลิตาเคยอ้วนกี่กิโล
หนูยังตกใจประมาณ 78 80 ค่ะ
แต่ตอนนี้ตัวเล็กนิดเดียว
หนูทำยังไงอะลูก
ก็ไม่มีจะกินคุณแม่
ลิตาออกกำลังกายอย่างบ้าคลั่ง
ออกกำลังกายใช่
โอ้โหแล้วไขมันไปไหนหมดเลยอะ
ไม่ธรรมดา
หนูกว่าจะได้ขนาดนี้หนูใช้เวลากี่ปี
อันนี้ประมาณปีกว่าปีครึ่งอะไร
แต่ลิตาต้องดูแลเรื่องอาหารด้วย
ใช่ค่ะส่วนใหญ่ก็คือจริง ๆ กินปกติ แต่แค่ลดขนมลง
อ๋อ
เพราะคือเมื่อก่อนเป็นคนชอบกินขนม
ลิตาอ้วนเพราะขนม
ใช่แต่เดี๋ยวนี้ก็เลยโอเคถ้าอยากกินขนมปุ๊บไปกินข้าวก่อนพออิ่มปุ๊บอะความอยากขนมจะลดลงเราก็เลยเหมือนกับลดของหวานไปในตัว
นี่
ในที่สุดขนมลิตาทำหมดเลย อันนี้อะไรลูกทำไมเหมือนเขาโดนทำโทษ
อันนี้เป็น มันเป็นเครื่องค่ะ คือออกกำลังกายแค่เบาๆ แต่ว่ามันจะช็อตกล้ามเนื้อด้วย
อ๋อแล้วมันจู๊ดจู๊ดหนูเหรอ
จริง 40 นาทีนี่เหมือนออกกำลังกาย 2 ชั่วโมงแบบนั้นนะคะ
อ๋อ
แล้วมัน work ไหมมัน work ไหม
มัน work มากแม่
เนี่ยพังอย่างแรกผ่านไปแล้วพังอย่างที่สองเป็นไงลูก
คือพังอย่างที่สองมันก็เป็นเรื่องของหน้าค่ะ เพราะว่าด้วยความที่เราเป็นคนทำมาหากินเนี่ยคุณแม่
ผิวหน้าเหรอหมายถึง
ใช่ค่ะ
นี่ดูดิ
เฮ้ย
ดูลิตาดิ
ผิวเป็นยังไงตอนนั้นน่ะลิตา
คือตอนนั้นน่ะด้วยความที่เราอะทำ outdoor เยอะ แล้วเราก็นอนน้อยแล้วคือความคิดของเราเราแค่รู้สึกว่าล้างหน้าสะอาดคือผิวดีแล้วจบนอน แล้วก็ไม่ได้บำรุงไม่ได้ทาครีม ตื่นมามันก็ต้องแต่งหน้าทับบกลงไปอีกแล้ว หลังๆเนี่ยมันก็เลยเริ่มมีอาการแพ้ขึ้นมาค่ะคือมันจะเป็นเม็ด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 จุดๆแดงๆขึ้นมา
หนูดูแลรักษายังไง
ตอนแรกก็ยังไม่รู้สึกอะไร ยังแบบเฉยๆ คิดว่าเราเด็ก เดี๋ยวมันน่าจะรอด
เดี๋ยวหาย
แต่ท้ายที่สุดมันไม่รอด คือมันก็หนักขึ้นไปอีก คือรูขุมขนกว้างคือมันเริ่มถมก็ไม่มิดแล้วมันจะเห็นเป็นรูกลมๆๆๆพลิกหน้ามือเป็นหลังเลย
หนูทำยังไงอะลูก
อย่างแรกเลยคือมีโอกาสคือจริงๆอะรู้จักกับพี่ตั๊กมยุรา
ค่ะ
มาอยู่แล้วตั้งแต่แบบอดีตการเจอเขาตอนเขาหน้าสด สวยกว่าแต่งหน้าอีกอะ
ใช่
จริง ๆ คือเรางงมากเลยแล้วคือพี่ตั๊กเขาก็เลยบอกว่ามันไม่ได้นะมันต้องดูแล เสร็จปุ๊บก็เลยลองใช้ครีมของแกก่อนนะคะก็จะเป็น Snow Algae นะคะ
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่มีมาตรฐานมากพี่ตั๊กเป็นเจ้าของ
ใช่
เพราะฉะนั้นบอกเลยพี่ตั๊กทำเองใช้เอง
คือจริงๆอ่ะมันจะมี day cream กับ night cream
จ้ะ
เพราะว่าอย่างแรกเลยอย่างแบบ ถ้าเป็นครีมตอนกลางวันเนื้อครีมก็จะเป็นแบบเฮ้ย milky คุณแม่
มันจะซึมง่ายไม่เยอะ
มันจะซึมง่ายนี่ก็คือกลัวหมดก็คือให้อย่างละนิด
อันนี้ของ night หรือ day ลูกค่ะ
อันนี้ day ค่ะ
หอมมาก
เขาจะเป็นสีขาวแล้วเขาจะแบบอู้ยบางเบาประดุจแบบว่าปุยนุ่น
มันช่วยอะไรตัวนี้ลูก
ตัวนี้นะคะ อย่างแรกก็คือถ้าแต่งหน้าตอนกลางวันก็คือทำให้เครื่องสำอางติดจริงๆเนี่ยเขามีสาหร่ายหิมะสีแดงด้วย
ชอบกลิ่นมากเลยอะหนู
กลิ่นดีจังเลย
กลิ่นดี
กลิ่นดีอ่ะ
กลิ่นกลางคืนก็กลิ่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าลักษณะครีมอ่ะจะข้นขึ้นมาหน่อยคือจะเป็นสีแบบออกเหลืองๆอะไรอย่างนี้
เฮ้ยแต่ซึมไม่มันเลย
นะ
อันนี้เป็น night cream ใช่ไหม
อันเนี้ night cream ค่ะจะเป็นลักษณะแบบว่าสีเหลือง
มันจะเข้มข้นหน่อย
night cream เนี่ยตัวครีมเนี่ยน่าจะอยู่ในผิวเราจนถึงเช้าแน่
ใช่
เพราะว่าเขาจะมีน้ำหนักมากกว่า
ค่ะ
day cream มากกว่าตอนกลางวัน เพราะฉะนั้นถ้ามีน้ำหนักเนี่ยเราอยู่กลางคืน อย่าลืมนะ ว่าอากาศก็เย็นที่นอนเราก็เถือกไถไปนะ อย่าลืมนะ
ว่าหลังจากใช้แล้วเป็นไงลูก
ใช้แล้ว
ความแตกต่าง
อ่ะพูดตรงๆก็คือว่าเวลาเราตื่นนอนมาค่ะ ถ้าเรานอนในห้องแอร์ด้วยอ่ะหน้ามันแห้ง
ใช่ แล้วของหนูว่าพอทาตัว night แล้วตื่นมาแล้วหน้าหนูเป็นไง
โอ้โห
เหรอ
ดีมากๆ แต่จะดีขึ้นมาอีกคือตัวนี้
แต่แล้วกูจะเชื่อแล้วแหละ
ไม่จริงๆ
ตัวนี้ยังไง
แต่ตัวนี้หนูใช้ทุกคืนคือ
อ๋ออันนี้เป็น day เป็น night เป็น night อีกตัว
เป็น sleeping mask คือเหมาะกับเรามาก
มันเด้งขนาดไหนลูก
เด้งอย่างเดียวเลยอันนี้จะเป็นตาช็อตแล้วค่ะคุณแม่ นี่ก็ขยันส่งจังเลย
อุ้ยตอนนี้นะเขากำลังชอบกันนะไอ้พวกแบบ sleeping mask อะ
ไม่แต่ตัวเนี้ยดีจริงๆนะ
เหรอลูกเหรอ
ก่อนมาหนูก็ใช้ sleeping mask คือดีมากจริง ๆ คืออยากจะให้ลองใช้เพราะว่า
ไม่ต้องล้างออกใช่ไหมลูกขา
ไม่ต้องเลยค่ะ
ทาทับไปได้เลย
ทาทับไปได้เลยทาแค่ตัวเดียวล้างหน้าให้สะอาดปุ๊บทาทับแล้วนอนไปได้เลย
ถ้าอย่างนี้เราต้องได้ทั้ง3อย่างไหมคะวันนี้ลูก
อุ้ยมาแล้วต้องจัดให้ค่ะ คือ 2 กระปุกเนี้ยค่ะคุณแม่ก็ 3,300 แล้ว ยังไม่รวมกับตัวนี้นะ ยังไม่รวมกับตัว sleeping mask แต่เนื่องด้วยวันนี้มาหาแม่แม่
โปรดี
ผู้ซึ่งมีความน่ารักเรามีโปรดีมาให้จากยูรานะคะ
นะ
โปรนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วย day cream night cream และ sleeping mask ตัวนี้นะคะ ทั้งหมดเนี่ยก็คือ 3 ชิ้นนะคะ เราจะให้คุณในราคา 1,990 จากราคาปกติคือ 4,500 บาท ก็ได้ไปเลย 3 อย่างก็คือ day cream night cream แล้วก็เป็น sleeping mask 1 ตัวนั่นเองค่ะ คือแค่ราคาอันนี้ก็คือ 1,200 บาทแล้วแม่ จริง 020300033
นี่
หรือว่า add ไลน์ก็ได้นะคะ
ที่
@tsm99 จ้ะ ราคาดีราคาดีต้องได้ต้องได้
ชอบอ่ะ
เหมือนมีตุ๊กตามานั่งอยู่ตรงกลางแต่จริงๆใช้แล้วดีจริงๆค่ะ เพราะว่าอย่างตอนกลางคืนลิตาให้คุณพ่อใช้ ผู้ชายจะเป็นคนที่
ผู้ชายก็ใช้ได้เนอะ
เห็นผลชัดสุด เพราะว่าผิวเขาไม่เคยทาอะไร เพราะฉะนั้นถ้าเขาทาตัวตอนกลางคืนเนี่ยอย่างแรกเลยคือพ่อบอกว่ารู้สึกว่าตื่นมายังอยู่กับหน้าเราข้นแต่ไม่เหนอะเนี่ยคือสิ่งที่ดีและที่สำคัญก็คือทุกอย่างได้รับการรับรองผลิตจากโรงงานที่ได้รับคุณภาพ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าไม่แพ้แน่นอน โปรมีอยู่ทั้งหมด 3 ตัวมี day cream night cream แล้วก็ booster นะคะ เป็น sleeping mask นั่นเอง 3 ตัวนี้ 1,990 บาทย้ำอีกครั้ง 1,990 บาท รีบโทรกันเข้ามาภายในตอนนี้ โทรกันที่ 020300033 หรือ add ไลน์กันได้ที่ @tsm99 ค่ะ
วันนี้ขอบคุณลิตาค่ะ
ขอบคุณค่ะลิตา
วันหน้ามาอีกนะลูกนะ
มาได้อีกค่ะ มาวิ่งเล่นรอบๆก็ได้
อุ้ยแต่ละแม่คะหนูเห็นคำคมในวันนี้เนี่ยหนูรู้สึกว่าเหมาะกับลิตามาก
อะไรอะ
ลิตาพูดคำคมให้แม่หน่อยสินู่น
คำคมของวันนี้สิ่งที่แตกแล้วไม่อาจหวนคืน นอกจากแก้วก็คือแบงค์พัน
นี่คือความสนุกจากรายการผู้หญิงทำมาหากินคุณผู้ชมค่ะหลังจากจบรายการเราคุณผู้ชมอย่าลืมชมคุยแซบ show ด้วยนะคะชมพู่ไปรอแล้วพูดไปรอ
ค่ะ กลับมาพบกันใหม่นะคะ จันทร์ถึงศุกร์นะคะทางช่องวัน 31 วันนี้พวกเราลาไปก่อนนะคะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใคร ถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ